สวัสดีครับผมพีนัทจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวัน ศุกร์ที่ สี่ ตุลาคมนะครับ ราคาของทองคำก็เริ่มปรับตัว side way ในกรอบนะครับเมื่อวานไม่ได้มีการอัปเดตให้เดี๋ยววันนี้ก็เลย มีเวลาก็เลยจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้นำถึงมุมมองการเทรดแล้วก็ ไอเดียในการเทรดนะครับเมื่อวานข่าวค่อนข้างเยอะวันนี้ก็มีตัวเลขที่น่าสนใจ อ่าระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นไฮไลท์เท่ากับเมื่อวาน นะครับก็เดี๋ยวไปดูสถานขึ้นกันต่อนะครับในแผนของที่เราคุยกันในไลฟ์ที่แล้วนะครับอันนี้เป็นก่อนไลฟ์นะก็คือวันพฤหัส ราคาก็ขึ้นมาชนแนวต้านที่ผมบอกว่ามันมีโอกาส ที่จะขึ้นมาทดสอบได้อยู่นะครับขึ้นมาทะลุโซนนี้มาถึงเนี่ยประมาณสองหกแปดห้าก่อนที่จะย่อตัวลงมา ใครที่ได้ sell ตรงนี้น่าจะพอได้อยู่แล้วก็ แผนอะไรของเราเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการ น่าจะ อ่ะแผนนี้ ก็คือดัก sell หรือ short ตรงโซนนี้ ถ้าเกิดใครจำได้นะครับ อ่าตรงโซนนี้นี่แผนของวันอาทิตย์ก็คือเรา sell กันตรงนี้ ราคาก็ลงมาตรงโซนแนวรับตรงโซนนี้ผมบอกว่าถ้ามันเป็น cycle เดียวกันมันมีโอกาสที่ อ่าถ้ามันเป็นขา X หรืออะไรแล้วแต่มีโอกาสที่อาจจะย่อแล้วขึ้นต่ออ่าตรงนี้มันก็ย่อลงมาทดสอบ แล้วก็ขึ้นต่อตรงนี้ภาพตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราลบออกแล้วว่า มุมมองมีการเปลี่ยน นะครับอันนี้ก็คือแผนของวันอาทิตย์ที่เราคุยกันในไลฟ์ นะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเริ่มต้นลองเทรด Crypto หรือว่าทองคำด้วยตัวเองก็สามารถเลื่อนมาที่ด้านล่างตรงนี้ กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ เลื่อนลงมาจะมีในส่วนของตัว รายละเอียดนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแผนมุมมองการเทรดสถานคลื่นทองคำมุมมองการเทรดบิตคอยน์อย่างเงี้ยก็ถ้าเข้ามาสอบถามตรง นี้ได้นะครับช่องทางนี้ได้จะเป็น กลุ่มไว้พูดคุยแผนนะลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมของทางแอดมินดูนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจในส่วนของอยากจะเริ่มต้นลองเทรด Crypto หรือว่าทองคำด้วยตัวเองก็สามารถ คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะอันนี้จะลิงก์เปิดบัญชี ของทาง Broker Exness นะครับก็ข้อดีของเขาก็คือฝากถอนค่อนข้างไว ฟรีค่า swap อย่างทองคำบิตคอยน์นะถือข้ามวันได้แล้วก็ ในเรื่องของระบบป้องกัน stop out นะครับนะครับ ประมาณนี้ใครที่อยากจะอ่าลองเทรด Crypto ทองคำสินค้าอย่างหุ้นอเมริกาดัชนีหุ้นยุโรปดัชนีหุ้นจีนนะครับสินค้าค่อนข้างหลากหลาย นะครับใครที่แบบมีความรู้เรื่องกราฟอยากจะลองเทรดก็ ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน กลับมาที่ตัวทองคำอันนี้ผมลบออกเลยนะครับตรงนี้เราผ่านไปแล้ว พอเราดูจาก time frame month เนี่ยราคาขึ้นมาค่อนข้างแรงแล้วก็สวยนะครับค่อนข้างแรงและสวยเราก็เลยตามในเคสของอะไรครับ ตอนเนี้ยเดิมเรามองว่าอ่าอ่า cycle เนี้ย cycle เนี้ยหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าแบบเนี้ย มุมมองเนี้ยถูกตัดไปแล้วเพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะไซส์ค่อนข้างใหญ่นะเมื่อเทียบกับตรงเนี้ย ผมเลยมองว่าอ่าเราก็เลยตามเคสที่หนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ไอเดียที่หนึ่งเราก็เลยตามเป็นเคสที่ตัวนี้เป็นคลื่นหนึ่ง หรือ A นะครับกำลังย่อ สองหรือ B นะครับ วงเล็บ และกำลังขึ้น สาม หรือ C วงเล็บซึ่ง target ตอนเนี้ยถ้าเป็นสองหรือ B ที่เราวัดกันคร่าวๆนะครับ target ตอนนี้ ราคาถึงโซน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับตอนเนี้ย เหลื่อมๆไปทาง wave สามเลยนะขา C ที่ดี ผมมองว่า ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด แต่ยังเหลือได้อยู่นะก็คือตรงเนี้ยจะไปวัดกันอีกทีหนึ่งถ้าเกินเหนือกว่าประมาณ สามพันสองร้อย เนี่ย สาม เอ็กซ์ ก็พอรับได้เป็นน้องๆ สาม เอ็กซ์ แต่ขา C เนี่ยก็ยังอยู่ในขอบเขตอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะว่าเป็น สาม เอ็กซ์ หรือขา C นับในภาพใหญ่แต่สิ่งที่บ่งบอกได้ก็คือโครงสร้างด้านใน มีโอกาสให้ภาพใหญ่ไปต่อหรือไม่อันนี้เรารู้ได้นะครับเพราะเราไล่จาก time frame เล็กไป time frame ใหญ่ นะครับ เป็นเป็นการไล่ไปไล่กลับนะครับ ทีนี้ตรงชุดเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าไปต่อหรือไม่ไปต่อนะเดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนก็คือเราตามสามหรือ C อยู่ใช่ไหม ซึ่งในภาพใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นคลื่นห้าหรือขา A ถ้าเกิดใครจำได้ นะครับแล้วผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ในภาพใหญ่เหมือนกับ ราคามันจะขึ้นเกินขอบเขตนะครับแต่ว่ายังอยู่ในขอบเขตของเว็บห้าในภาพใหญ่ถ้าจำไม่ผิดที่คุยกันในไลฟ์นะครับ โอเคที่ตรงนั้นยังไม่ได้พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวไปคุย รายละเอียดกันในไลฟ์ทีหนึ่งวันนี้เดี๋ยวเอามุมมองไอเดียในการเทรดไปก่อน นะครับทีนี้เราก็เลยมาตามขานี้จุดเริ่มต้นของขาสามหรือ C ก็คือหนึ่งหกหนึ่งสี่ นะครับเราก็เลยมาย่อยออกมาอีกครับก็คือเป็นชุดที่สองก็คืออะไรครับมองว่าตรงนี้อาจจะขึ้นมาเป็น wave หนึ่ง wave สอง สาม เอ็กซ์ ตอนนี้ก็เราย่อยมาอีกก็คือเป็น สาม เอ็กซ์ นะเพราะฉะนั้นเราถอดมาทุก ดีกรีทุก time frame ตัวเนี้ย เป็นคลื่นขยายเป็นคลื่นที่ค่อนข้างแรงสำหรับ ขาขึ้นแล้วก็อันตรายสำหรับขา short เลยนะครับ หรือว่าขา sell นะครับเพราะมันเป็นคลื่นสามทั้งสามในดีกรีใหญ่สามในดีกรีย่อย นะครับทีนี้เราก็ drop ไปดูโครงสร้างของชุดที่สามต่อนะครับพอเรา drop ดู time frame month หน่อยว่าตอนนี้มีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตอนเนี้ย สาม เอ็กซ์ ค่อนข้างชัดนะตอนนี้ความยาวของเขาเนี่ยยาวไปเท่าไหร่ละ อ่า สองหกเอ็ดจุดแปด พอดีนะเป็นคลื่นขยายที่ค่อนข้างสวยนะเป็นแนวต้านสำคัญเพราะฉะนั้น สองหกแปดสาม เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างมีนัยยะอยู่นะถ้าไม่ผ่านมีโอกาสที่ระวังนะอาจจะเข้าสู่เคสอะไรครับ สาม เอ็กซ์ แปลงเป็นคลื่นสี่ นะครับถ้าเป็นคลื่นสี่อย่างที่ผมบอกว่า upside หรือ downside ในการพักตัวมันก็จะประมาณร้อยเหรียญถึงสองร้อยเหรียญนะครับคลื่นสี่อันนี้คือ โอกาสย่อหรือพักตัวแต่ทั้งนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าจะเป็นคลื่นสี่ก็คือตามตรงเทรนชุดคลื่นย่อยตรงนี้ซึ่งเราน่าจะตามเป็นเคสนอนอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดู นะว่า สาม เอ็กซ์ ที่เราตามเนี่ยยังตามได้อยู่ไหมหรือว่ามีโอกาสแบ่งเข้าสู่คลื่นสี่เพราะนั้น ระวังดีกรีที่สองพักตัวด้วยนะเพราะว่า ถ้าพักตัวนี้ พักได้ค่อนข้างแรงนะครับแต่สิ่งที่จะบอกว่าดีกรีที่สอง ที่เราตามจะพักก็คือดีกรีย่อยจะส่งสัญญาณ เป็นเหมือน alert แจ้งเตือนมานะครับ อ่ะทีนี้เราต่อไปดูดีกรีที่สามก็คือตรงนี้เราตามเป็น ขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสามจุดเริ่มต้นของเขาผมมองว่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ย่อยออกไปอีกนะครับก็คือเหมือนใน time frame month เนี่ย ใน time frame month ก้อนนี้มี segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ segment ที่ห้า ตอนนี้ segment ที่ห้าค่อนข้างมีความยาวเพราะนั้น มุมมองของ impulse เนี่ยตัวนี้ถูกตัดไปแล้วเพราะว่าอะไรครับ ลองเทียบกับคลื่นสามก่อน สามต้องไม่ใช่คลื่นที่สั้นที่สุดนะครับตามกฎของ impulse wave อ่าแต่เทียบกับสามตอนนี้ยังพอยังพอได้อยู่นะแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยผมมองว่า เคสนอนน่าจะมีน้ำหนักมากกว่าเพราะเพราะมันเป็น wave ห้าจริงๆผมมองว่าไม่ไม่ควรเกิน หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นสามตัวนี้ตอนนี้มันอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้นน้ำหนักนอนจะค่อนข้าง มีภาษีที่น่าสนใจมากกว่ามันผมก็เลยลาเบลต่อว่า ในโครงสร้างย่อยของ สาม เอ็กซ์ ก็จะมีเคสของการขึ้นเป็น A B C X แล้วตอนนี้กำลังตามขา A อยู่ถ้า A จบก็เดี๋ยวมีพัก B ย่อย อันนี้ก็จะเป็นการส่งสัญญาณว่า สาม เอ็กซ์ ตรงเนี้ยยังไปต่อได้อยู่พอเรามาดูในที่สามซึ่งสี่ก็อาจจะยังไม่ไม่ถึงเกณฑ์เพราะนั้น ถ้าดูแบบนี้ ถ้ายังเป็นไปตามนี้อยู่นะครับยังไม่เห็นสัญญาณในแรงขาย ก็ปลายปีนี้นะครับก็ประมาณตุลาพฤศจิกาเนี่ยอาจจะเห็นทองคำเนี่ยยังสามารถขึ้นต่อได้ อาจจะอาจจะกินไปถึงธันวาเลยและต้นปีอาจจะเริ่มมีการย่อหรือพักตัวหรืออาจจะย่อช่วงธันวาก็ได้แล้วไปขึ้นต่อต้นปี นะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะเดี๋ยวเราตามดูช่วงนี้ต่อตรงนี้เราตามขา A นะจุดเริ่มต้นของ X ก็คือสองสองแปดหก นะครับ ขึ้นขา A อ่ะ segment ที่สี่นะครับ เราไปดู time frame week ครับ กลับมาดู time frame week จุดเริ่มต้นที่สองสองแปดหกนะครับ สองสองแปดหกก็คือตรงนี้ ขา A ที่ขึ้นมาตรงนี้เรามองว่าเป็น A B C X A ไอ้ขา A เราซูมเข้ามาดูนะครับเราแบ่งท่อนซูมเข้ามาดูตอนเนี้ยถ้ามันยาวเนี่ยมากๆเนี่ยมุมมองตรงนี้อาจจะรวบชุดไปนะเพราะว่า ไซส์ตรงไอ้ก้อนจุดเนี้ย ยังค่อนข้างน้อยนะเมื่อเทียบกับความยาวของชุดนี้กับชุดนี้สังเกตตรงนี้เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นแค่ชุดเดียวกันก็ได้ เพราะอะไรหรือว่ามันมีดีกรีซีซ้อนดีกรีอยู่อ่าอันนี้ผมพูดเผื่อไว้นะครับเพราะน่าจะประแบบว่ามันจะยาวแบบสมส่วนกันและลงเสมอไป แต่เพราะมันจะมี time frame หรือว่าดีกรีใหญ่ที่ยังไม่เฉลย อีกนะครับ ทีนี้ตอนนี้ดีกรีที่สี่เราก็เลยตามเป็นเคสอะไรครับของขา A ก็คือเรามองว่าตัวนี้อาจจะขึ้นมาเป็นคลื่นหนึ่ง นะ segment ที่หนึ่งนะครับหรือ A ผมเปลี่ยนสีเลยนะครับเป็นสีฟ้า หนึ่งหรือ A ตรงนี้ กำลังย่อสองหรือ B ตรงนี้ แล้วก็กำลังขึ้นสามหรือ C ตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ใน segment ที่สามหรือ C ของขา A นะครับสามหรือ C ของขา A เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นนะครับถ้าตรงนี้จบก็ระวังพัก C หรือ X ในภาพย่อยด้วยนะครับแต่ถ้าพักลึกมากๆมันจะส่งผลให้ สาม เอ็กซ์ ในภาพใหญ่ จบ อ่าโทษทีครับมันต้องทำให้ A ย่อ B ก่อนถ้าเกินขอบเขตของ B ก็ไปสกิด สาม เอ็กซ์ อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะค่อยๆไล่ไป เป็นโดมิโนซึ่งตรงเนี้ยยังไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นเคส non หรือ impulse นะครับซึ่งตอนเนี้ย ตรงชุดเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันแยก segment อ่า แบบนี้ก็ได้นะมองได้สองเคสนะเพราะตรงเนี้ย ชุดนี้มันก้ำกึ่งว่าตรงนี้เป็น segment ที่หนึ่ง นะครับ segment ที่สองแล้วกำลังขึ้น segment ที่สามแบบนี้เพราะว่า เหตุผลว่าอะไรครับตรงเนี้ย อ่ามันเทียบไซส์แล้วไซส์ตรงนี้ใหญ่กว่าก้อนนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นคลื่นย่อยได้ นะครับเป็นคลื่นย่อยได้เพราะฉะนั้นมุมมองเนี้ยก็ยังตัดไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย อ่าแตกออกมาเป็นสองเคสแล้วกัน ไอ้ขา A ที่ขึ้นมาเนี่ย ก็คือเคสที่ขึ้นมาเป็น ที่หนึ่งก็คือสามหรือ C ก็คือตรงนี้เป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สองอันนี้คือรวบชุดแล้วตรงนี้คือ segment ที่สามหรือ C อ่ะแล้วก็แยกออกมาอีกเคสหนึ่ง เดี๋ยวผมเขียนไว้แบบนี้ สามหรือ C แล้วก็แยกออกไปในเคสหนึ่งก็คือเคสอะไรครับ เคสที่เรานับเป็น โครงสร้างแยกก็คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง แล้วก็ segment ที่สาม ก็จริงๆมองเป็น เหมือนกันนะแต่มันต่างกันอยู่ที่โครงสร้างภายในนะเพราะว่าสามหรือสี่นี้มันจะขึ้นต่อได้อันนี้มันเป็นแค่ loop ย่อย นะครับโอเคไม่ได้ซีเรียส segment ที่สี่ดูอ่า segment ที่ห้าครับ พอมาดู segment ที่ห้านะครับ ตอนนี้ราคาก็คือ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นเนี่ยผม mark ไว้ก่อนนะของขานี้อ่า segment ที่หนึ่ง segment ที่สองขึ้น segment ที่สามอ่าวัดคร่าวๆก่อนครับตอนนี้ราคาเป็นในโซนของอะไรครับ impulse ไหมตอนนี้ราคาไปอยู่ในโซนของ สาม เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้วก็ชนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปดพอดีประมาณ สองหกแปดสาม นะครับแล้วก็มีการย่อ เพราะฉะนั้นถ้าดูตรงทรงตรงนี้ก็มีโอกาสนะที่อาจจะเข้าสู่ segment ที่สี่ได้กรณีที่เกิดว่าเป็นเคสที่สองนี้นะส่วนเคสที่เป็นเคส non หรือ impulse ตัวนี้เป็น segment ที่หนึ่ง upside ยังมีอยู่ครับเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเป็น non ก็คือจบตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นขา C ให้ระวังการพักเพราะฉะนั้นที่เป็นขาสามหรือขา C ตอนนี้ระวังการพักตัวแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น impulse ก็ไปได้ถึง สองเจ็ดสี่หนึ่ง สองเจ็ดแปดแปด ได้เลยอ่ะ mark มาเป็นโซนถัดไปนะครับกรณีถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น เอฟ สาม เอ็กซ์ นะครับถ้าเป็นขา C ก็คือพร้อมจบแล้วตกเป็นเคสเคส สาม เอ็กซ์ อย่างเดียวก็คือเคสบนนี้ส่วนเคสล่างที่เราแยกท่อนออกมาก็ใช้คำว่ามีโอกาสจบนะครับมีโอกาสจบแต่ทีนี้เดี๋ยวต้องไปดู loop โครงสร้างด้านในตรงนี้ใน time frame day นะครับเดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกก่อนนะเดี๋ยวเราไปดู time frame day ครับเรามาดู time frame day นะครับโครงสร้างของราคาตอนนี้ผมมองนะก็คือน้ำหนักของเคสนี้มากกว่าเคสที่สองก็คือมันน่าจะเป็นโครงสร้างภายในเหตุผลก็คือพูดไปแล้วในหลายๆก็คือเทียบ size degree ตรงนี้ก็เลยมองว่าตรงนี้เป็น segment ที่หนึ่งหรือ A นะครับกำลังย่อ segment ที่สองหรือ B ตรงนี้กำลังอยู่ใน segment ที่สามหรือ C ซึ่งอาจจะไปถึงโซนด้านบนนี้ก็ได้หรือแค่ตรงโซนนี้ก็ได้นะครับแล้วทีนี้พอเรามาดูโครงสร้างย่อยดีกรีที่ห้าเนี่ยในเคสสีฟ้าเนี่ยก็จะมีเคสอะไรอีกครับก็คือตรงนี้อาจจะมี segment ที่หนึ่ง segment ที่สองตรงนี้กำลังอยู่ใน segment ที่สามหรือ C หนึ่งหรือ A สองหรือ B สามหรือ C ซึ่งตอนนี้กำลังอาจจะพัก C หรือ X อยู่เพราะว่า size degree เริ่มมีความใหญ่แล้วนะแต่แรงขายยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สีฟ้าเนี่ยจะไปต่อหรือไม่ต่อก็อยู่ที่ชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอบเขตของชุดนี้เบื้องต้นเนี่ยผมขอวัดสามหรือ C ก่อนว่ายาวเท่าไหร่แล้ว สามหรือ C ยาวประมาณเกือบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ยังไม่ได้ถึงแบบดีมาก นะครับเพราะนั้นถ้าดูจากหน้างานตอนนี้นะ โครงสร้างภายในของสองเนี่ยเราเทียบเอาระยะเวลาก่อนนะครับ ระยะทาง เทียบกันแล้วใกล้เคียงกันนะอ่ะแยกแยกเป็นแบบนี้ก่อนนะก้อนนี้ ก้อนนี้ระยะทางใกล้เคียงกันนะแต่ว่าระยะเวลาของก้อนนี้เริ่มมีความใหญ่ใกล้เคียงกับก้อนนี้ เพราะนั้น มีโอกาสนะเข้าสู่ segment ที่สี่หรือ X ได้แล้วก็ลุ้นขึ้น segment ที่ห้าแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือการขึ้นต่อที่ลุ้นลุ้น all time high อีกรอบหนึ่งนะครับลุ้น high เดิมหรือลุ้น all time high เพราะฉะนั้น สังเกตได้ว่าแกะมาทั้ง week ทั้ง month นะครับภาพระยะกลางภาพใหญ่ภาพระยะกลางขาขึ้นยังได้เปรียบมีแค่ภาพระยะสั้นเองนะที่เป็นการย่อหรือพักตัว อาที่เราไปย่อยดูต่อ ทีนี้ ตรงเนี้ยมันก็แบ่งออกได้สองเคสนะก็คือสามหรือสี่ยังไม่จบก็ได้นะเพราะว่า ถ้าอิงระยะเวลาตรงชุดนี้ใช้เวลาประมาณนี้ตรงนี้ใช้เวลาประมาณนี้ตรงนี้ก็ยังใช้เวลาไม่ได้เยอะเพราะถ้าสามหรือสี่จะยังไม่จบภายในวันนี้ควรจะเห็นการขึ้นต่อหรือ new high แต่ถ้ายังลีลาลีลาหรือลังเลอยู่สี่หรือ x จะมีโอกาสทันที นะครับมีโอกาสทันทีแล้วตรงเนี้ย ก็อาจจะเป็นแค่ สามเอ็กซ์ อนุโลม สาม เอ็กซ์ อนุโลม ถ้าเป็น สาม เอ็กซ์ อนุโลม แปลว่าระวังสี่ โอและหัวหนึ่งนะครับ นะครับระวังสี่ โอและหัวหนึ่ง ประมาณนี้ ทีนี้โครงสร้างตรงชุดนี้ ราคาพักตัวเนี่ยส่วนตัวเนี่ยแอบ bias นะว่า อืม ตรงนี้ใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน หนึ่งถึงสอง วัน ตรงนี้ใช้เวลาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อาทิตย์หนึ่งแหละ ผมมองว่า น้ำหนักการเข้าสู่สี่เล็กเนี่ยมีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น พอเราได้ดีกรีที่ที่สี่ก็คือ สาม เอ็กซ์ สีฟ้าเนี่ย ที่จะเข้าสู่อ่าสีชมพูเนี่ยที่จะเข้าสู่สี่หรือ X สีชมพู ในภาพใหญ่ของชุดนี้ก่อนนะ ก็คือเทียบก้อนเนี้ย ใช้คำว่า อ่าเป็นดีกรีถัดมาก่อน อย่างก็คืออ่ะผมเปลี่ยนสีดีกรีที่สี่เนี่ยผมตามเป็นเคสสามหรือ C ไปเลย ในภาพของโครงสร้างย่อยนะ เขียนไปเลย สามหรือ C ทีนี้พอย่อยมาดูตรงนี้มันมีดีกรีที่ห้าในสามหรือ C เนี่ยก็จะมีหนึ่ง สองสีฟ้าสามสีฟ้า ตอนนี้กำลังเข้าสู่เคสอะไรครับสี่หรือ X สีฟ้าอ่ะ ดีกรีที่ห้าเราได้ สี่หรือ X สีฟ้าซึ่งตอนนี้อาจจะอยู่ในขา A แรกกำลัง rebound ขา B ถ้าขา B อาจอาจจะขึ้นตรงนี้แล้วย่อก่อนหรืออาจจะ มีอาจจะลงพักพักเลยก็ได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าขึ้นมาตรงแถวโซนเนี้ยเดี๋ยวไปดูว่าอาจจะว่า sell หรือ short เล่นสั้นๆได้ก็คือลุ้น ลุ้นสี่เล็กพักตัวหรือ sideway ต่อก็คือตอนนี้อาจจะเล่นในกรอบ sideway ไปก่อนแต่ระวังนะสำหรับ ขาขา short ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ากรอบ sideway เนี่ยมันเป็นสี่หรือ X เพื่อขึ้นต่อขาห้าเพราะฉะนั้นบางทีมันจบ loop โครงสร้างภายในมันขึ้นต่อขาห้าได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ นะครับ ย่อ buy ก็ยังได้เปรียบอยู่ดี อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ มันเข้าสี่ x ใช่ไหมอ่าสามหรือสี่แล้วก็ตรงนี้พอดูดูโครงสร้างภายในตรงนี้ก็มองว่าน่าจะอาจจะครบ loop ของเคส A B C X A B C อะไรไปแล้วนะครับ A B C ไปแล้ว ถ้าดูตรงนี้ก็ ending อ่ะก็มีโอกาสนะตรงนี้เป็นขา A ย่อยนะครับแล้วนี่อาจจะเป็น B ย่อยนะครับอยู่ที่ว่า B จบไม่จบนะครับในดีกรีที่หกอยู่ที่ว่า B จบไม่จบนะครับตอนนี้เราได้ละ B จบหรือ B ไม่จบ แต่สิ่งที่ B ไม่จบมันอาจจะทำให้เหมือนเป็นสี่ สี่ที่อาจจะกินเวลาน้อยแล้วขึ้นต่อขาห้าได้เพราะฉะนั้นเคสสี่หรือหรือที่สี่ขึ้นห้าหรือ B ไม่จบเนี่ย B จบเนี่ยขึ้นต่อได้เลยเพราะฉะนั้นมีโอกาสขึ้นต่อได้อยู่แต่ถ้าไม่จบเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะพักขา C อันนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูตรงนี้ต่อผมลบออกเลยจุดเริ่มต้นของชุดนี้นะครับก็คือกรอบนี้แล้วก็ชุดที่ rebound ตีกรอบนี้พอดูจาก time frame นี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยจะขึ้นไปอะไรก็แล้วแต่แต่ที่สิ่งที่แน่ก็คือตรงนี้เป็นหนึ่ง segment สอง segment กำลังลุ้นขึ้น segment ที่สามถ้าเกิดว่า break high นี้ได้ก็คือลุ้นขึ้นต่อแต่ถ้ายังไม่เบรกระวังการพักตัวของขา C ก็คืออาจจะพักเป็นขึ้นสี่หรือ X ที่เราตามกันอยู่ตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือขา B อยู่ที่ว่า B จบไม่จบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองไปดูชุดที่สองนะเพื่อเทียบก้อนนี้เราไปดู time frame สี่ชั่วโมงครับเราไปดู time frame สี่ชั่วโมงก้อนนี้ที่ราคาลงมาเนี่ยตรงนี้เรามองว่าเป็นขา A ถูกไหมตรงนี้เรามองว่าเป็นขา B ซึ่งถ้าดูแบบนี้ตรงนี้อาจจะเป็น A น้อย B น้อยและ C น้อยแล้วจบ B ไอเดียที่หนึ่งแบบนี้ก็ได้นะก็คือแบ่งเป็นเคสสีดำก็คือตรงนี้อาจจะเป็น A น้อย B น้อยขา C ซึ่งอาจจะเป็น segment ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วจบขา C เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าขึ้นทำ high หรือไม่ผ่านตรงเนี้ยหรืออาจจะ overlap ไปนิดนึงมองว่า sell หรือ short ลุ้นรอบย่อได้สักรอบหนึ่งนี่คือไอเดียที่หนึ่งก็คือตามขา C ของ B ตรงนี้เพื่อลง B จบก็คือลง C สีฟ้าตรงชุดนี้นะครับแล้วก็ไอเดียที่สองนะครับก็คือ B ที่ที่ยังไม่จบมันก็คล้ายๆกันอ่ะ B B จบตรงนี้อ่า B จบตรงนี้แล้วตรงนี้คือขา C จบไปแล้วอันนี้ต้องระวังนะถ้าจบแล้วเนี่ยแต่โครงสร้างในภาพใหญ่เหมือนเหมือนจะยังไม่จบนะเดี๋ยวผมขอดูเดทรอบหนึ่ง อ่ะ A B C อ่ะมีสองเคสก็คือ B ที่ไม่จบ ถ้า B ที่ไม่จบ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแค่ชุดคลื่นย่อยของขา B อ่ะเมื่อกี้พูดไปไอเดียที่หนึ่งกับเคสที่ B จบแล้วนะ B จบแล้วก็คือตรงเนี้ยอ่าขา A ขา B จบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวลงขา C แต่พอดูรูปโครงสร้างด้านในเนี่ยเหมือนอาจจะยังไม่จบ แต่ผมกำลังหาเคสเปรียบเทียบอยู่เพื่อจะได้ไม่ bias ไอเดียที่หนึ่งเราได้แล้วว่ามันมีโอกาสขึ้นต่อ แต่ไอเดียที่สองที่จะยืนยันว่า B จบ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันเป็นชุดเดียวกันได้ไหม ตอนนี้เป็นขา A ตรงนี้เป็นขา B ตรงนี้เป็นขา C ถ้าตรงนี้เป็นขา C ก็อาจจะทำให้จบขา A แรก ขา A แรกแล้วกำลังเข้าสู่ขา B อืม อ่าไม่เป็นไร ผมนับเป็นเคสตรงๆก่อนละกัน ถ้ากรณีที่มันยังไม่จบ ที่มันจบแล้ว ตรงนี้ก็ลุ้นขาอะไรครับ ขา D หรือการขึ้น cycle ใหม่ เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นอ่าไม่ได้สนใจเดี๋ยวเรามาตามเทรนก้อนนี้ก่อนนะถ้าก้อนนี้ขึ้นต่อก็แปลว่าภาพระยะสั้นยังไปต่อนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่าต่อว่ามันจะเป็นขาลงมาเป็นขา E เป็น triangle ไหมแล้วค่อยจบช่วงนี้แล้วขึ้นไหมหรือตรงนี้จะเป็นแค่ขา B เพื่อลงขา C นะครับ ประมาณนี้อืมเพราะฉะนั้นเบื้องต้นตามเทรนชุดนี้ก่อน ตรงเนี้ยเราเห็นแล้วราคามีหนึ่ง segment สอง segment segment ที่สามกำลังลง segment ที่สี่ สี่ overlap หัวหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาเริ่มมีการย่อหลุดตรงนี้สองหกห้าสี่เมื่อไหร่มีโอกาสที่อาจจะเห็นการย่อหรือพักตัวนะครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าถ้าขึ้นต่อ ขึ้นต่อเลยผมมองว่าถ้ากรณีที่เกิดว่ามันใจดีก็คือเป็นแค่ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ segment ที่ห้าขอบเขตก็คือผมมองว่าไม่ควร break high นี้นะหรือ overlap ไปได้นิดหน่อยเนี่ยตรงนี้เป็นจุด sell หรือ short แรก แต่ถ้าเกิดระวังนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นแค่เคส non ก็คือ A แล้วตรงนี้เป็น poly A B C อย่างนี้อ่าตรงเนี้ยค่อยไปดูแนว sell หรือ short ถัดมาแต่เนี้ยแปลว่าแบบเนี้ยเล่น buy ได้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นกรอบตัวนี้จะมองเป็นกรอบ sideway ก็อาจจะเล่นตบบนตบล่าง เพราะฉะนั้นอ่าอันนี้อันนี้เป็นแผนของ เอ ดี เอ รอบรอบของเมื่อวานนะอ่ะเดี๋ยวผมไปดูตัวทองคำก่อนกรอบผมก็เลยมองว่าถ้าราคารับย่อลงมาในกรอบล่างเนี่ย จริงๆถ้าจะถ้าจะ buy เนี่ย มันจะมีแนวสั้นกว่านี้นะอ่ะเดี๋ยวผมลากมาให้ก่อน อันนี้ผมดักเป็นกรอบไว้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าตรงขา C ตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นขา A ขา B เนี่ย แล้วตรงนี้จะเป็น A น้อย B น้อย C น้อยเนี่ย ที่เป็นขา C ถ้าขา C ตอนนี้จะเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่เนี่ยอาจจะย่อมาประมาณเนี้ย สองหกห้าห้าไม่หลุดเนี่ยหาจังหวะ buy เพื่อไปลุ้น โซนด้านบนได้ อันนี้คือภาพระยะสั้น นะครับ หรือถ้าเกิดว่าโชคดีมันเป็น non ก็ไปตรงโซนนี้หรือโซนนู้นได้เลย A B C เนี่ยมาถึงตรงนี้ได้เลย หรือสูงกว่า นะครับอ่ะอันนี้ก็คือโซนในการ buy ระยะสั้น แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ มันเป็นเคสของอะไรครับ triangle ที่เป็น A B C D อาจจะมีขา E ก็อาจจะย่อลงมาตรงนี้ หรืออาจจะเป็นแค่ A B และ C ปรับลึก ส่วนตัวเนี่ยแอบดันดันเคส C ปรับลึกนะครับ เป็นโซนที่น่าสนใจ เพราะนั้นตรงนี้จะเป็นกรอบ buy ของ C ที่ปรับลึกสองโซนนี้ นะครับสองโซนนี้ เพราะนั้นในภาพระยะสั้นนะครับ มุมมองในการเทรดก็คือ ถ้าราคาย่อมาในระยะสั้นไม่หลุดตรงโซนนี้ประมาณสองอะไรเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว สองหกห้าห้านะโดยประมาณไม่หลุดอาจจะลุ้น buy เพื่อไปลุ้นโซนอ่า high เดิมหรือสูงกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดลงมานะครับ หลุดโซนลงมาผมมองว่าอาจจะจังหวะในการ sell หรือ short นะสองหกห้าสี่เนี่ย เพื่อมาลุ้นเป้าโซนสีเขียวตรงนี้หรือโซนสี น้ำตาลตรงนี้นะครับแต่ข้อควรระวังนะว่าถ้ามาไล่ sell หรือ short ต้องระมัดระวังเพราะว่าภาพใหญ่หรือภาพระยะกลางเนี่ยขึ้นได้เพราะนั้นถ้าจะเล่น sell หรือ short ผมมองว่าไปดักตบที่โซนด้านบนตรงโซนสีแดงกับโซนสีส้มจะดีกว่าเพราะนั้นถ้าราคาขึ้นต่อมาเอาขา sell ก่อนนะ sell สองหกเจ็ดสาม สองหกแปดหนึ่ง หาจังหวะในการ sell หรือ short ได้แล้วก็ถ้าเป็นเคสของ non อาจจะย่อเป็น A B C และ X แล้วก็ไปต่อตรงโซนนี้ได้อาจจะมีการย่อเป็นแนวต้านถัดมาก็คือ สองหกเก้าหกแล้วก็ สองเจ็ดศูนย์หกเป็นโซนแนวต้านถัดมาส่วนถ้าย่อมาเป็นเคสของ triangle หรือ C ปรับลึกตรงนี้จะเป็นแนวรับแรกที่มีโอกาสเด้งได้ถ้าเป็น C ปรับ เป็น triangle เนี่ยอาจจะมาแค่โซนนี้ หรือเป็นเป็น C ปรับลึกเนี่ยอาจจะไม่ไม่มายืนโซนนี้ก็กำลังดีครับสองหกสี่ศูนย์ สองหกสามสอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น C ปรับลึกก็อาจจะลงมาถึงตรงนี้ได้ สองหกศูนย์ห้า สองหกหนึ่งเจ็ดเพราะฉะนั้นขา buy ก็ลองดูแท่งกลับตัวที่โซนรับตามนี้ ทำกรอบในการเทรดประมาณนี้พอบวกไปดูกับรอบ Sto นะครับใน time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้ อยู่ในโซน overbought นะครับอยู่ในโซน overbought หนึ่งชั่วโมง ก็อยู่ในโซน overbought นะครับอยู่ที่ว่าตอนเนี้ย พอดูหนึ่งชั่วโมงเนี่ย กับสี่ชั่วโมงเนี่ย ชุดเนี้ย อาจจะขึ้นมา ขึ้นมาอีกสักขาหนึ่งก็ได้นะครับหรืออาจจะย่อก่อน ถ้าย่อก่อนผมก็เลยมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นแค่โครงสร้างของ poly ก็คืออาจจะเป็น A B C หนึ่งหรือสอง segment ตรงเนี้ยที่ยังไม่จบนะถ้าย่อยก low ก็คืออาจจะ buy ตรงโซนนี้ได้ แล้วก็ไปลุ้น short ที่โซนด้านบน เพราะนั้น มองระยะสั้นเนี่ยถ้าดูจากรอบ Sto ย่อมาประมาณสองหกห้าห้าที่ที่ผมบอกหรืออาจจะต่ำมา overlap ได้นิดหน่อยเนี่ยตรงโซนเนี้ยหาจังหวะในการ buy ก่อนนะครับ buy ก่อนนะครับรอแท่งกลับตัวเพื่อไปลุ้นเป้าโซนด้านบน แต่ถ้าเกิดว่าขายเห็นแรงขายเยอะเมื่อไหร่นะครับ อ่า buy buy มองมองแบบนี้ดีกว่าวางตรงนี้เล่นรอเล่นหน้า buy ดีกว่าแล้วก็เป็นโซนแนวรับที่ผมแปะเมื่อสักครู่นี้สองโซนนะครับอันนี้คือโซนแนวรับระยะสั้นแล้วก็แนวรับระยะไกลส่วนขา short เนี่ยผมส่วนตัวเนี่ยรอเล่นขึ้นไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยหาจังหวะ sell หรือ short เพราะตรงเนี้ย ยังไม่ค่อยชัดเจนนะ ว่ามันเป็นอะไรถึงว่าหรือว่ารอหลุดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาดูว่ามันจะยังไงต่อนะครับในการ sell short เพราะว่า มันยังไม่แน่ใจว่าเป็นขา E ไหมหรือเป็นการพักเพื่อไปต่อเพราะว่าใน time frame ใหญ่มันยังพร้อมขึ้นแค่นั้นเอง อืม ให้ถ้าหลุดลงมาก่อนให้หลุดสองหกห้าสี่ลงมาก่อน อ่าขาขา sell ถึงอาจจะพอลุ้นได้แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่อันนี้แล้วแต่เพราะว่าต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งตอนนี้ยังบอกยาก นะครับส่วนขา buy ก็ถ้าลงมาก็มีขอบเขตไว้หน่อยเพราะว่า ชุดนี้ถ้ายังเป็น cycle เดียวกัน นะครับไม่ควรหลุดตรงโซนนี้ถ้าถ้าหลุดตรงโซนนี้เมื่อไหร่มันอาจจะเข้าสู่เคสของอะไรครับ ขา C ไปแล้วตัวนี้จะเป็นขา A ขา B แล้วอาจจะเข้าสู่เคสของขา C หรืออาจจะเป็น A B C D เข้าสู่เคสของขา E triangle ประมาณนี้ถ้าหลุดตรงนี้ลงมานะ เพราะฉะนั้น ระยะสั้นก็คือมองได้สองเคสถ้าตามก้อนนี้ที่ยังไม่จบย่อไม่ควรหลุดตรงนี้หรือ overlap ได้นิดหน่อยหลุดลุ้นกลับตัวขึ้นไปเลยแต่ถ้าเกิดแรงขายมาเยอะมีโอกาสที่จะ confirm ว่าจบได้ แผนน่าจะประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็น มุมมองและก็ไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน นะเพราะเช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดแบบนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดี